จะสอนวิธีแกะหมวก ID Spartan นะครับ ตอนแรกมันจะเราแกะตัวเปิดคางก่อนนะครับ ที่ปิดคางตัวนี้ครับ แกะออกก่อน นะครับค่อยๆดันมาเขาจะซ่อนไว้อยู่เนี่ยครับ เห็นไหมฮะแผงเขาออก ค่อยๆดึงนิดนึงนะครับอย่ากระชากนะครับค่อยๆดึงเบาๆ นะครับเก็บออกนะครับ เสร็จแล้วเรา เปิดกระจก ต้องเปิดทุกครั้งนะครับถอด ล้วงมือเข้าไปในฟองน้ำข้างในนะครับ มันจะมีเป๊ก ล้วงมือเข้าไปนะครับ มันจะมีเป๊กเห็นมีนิ้วผมไหมฮะล้วงมือเข้าไป แป๊กหลุด1อันนะครับ มันจะมีเป๊ก3อันนะครับ ตรงฟองน้ำด้านข้าง นะครับ ถอดเชือกนะครับ แล้วก็ซ่อนอยู่ตรงปลายๆนี้อีก1อันนะครับค่อยๆเอานิ้วแหย่เข้าไปนะครับ ค่อยๆดึงเบาๆหลุดแล้ว3เม็ดนะครับ ลงออกเอาสาย รัดคางออกนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ1 2 3นะครับ เราก็จะมีเราค่อยๆจับ เราจับตรงปลายนี้นะครับดึงออกเห็นไหมฮะดึงออกง่ายมากนะครับดึงออก1ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มือล้วงเข้าไปในฟองน้ำ แป๊ก1เข้าไปล้วงเข้าไปนะครับ เข้าไปข้างในค่อยๆดึงแป๊ก2นะครับ ซ่อนอยู่ตรงปลาย ด้านข้างอีก1อัน3นะครับดึงท้ายทอยด้านหลังออกหลุดออกมาแล้วครับ เอาเชือกออกนะครับเชือกรัดคางออก นี่มันจะเป็นของใหม่นะครับ เห็นไหมเป็นชิ้นนะครับทีนี้จะมาดึงตัวนี้นะครับตัวนี้ง่ายมาก ตรงท้ายทอยจะมีเป๊ก2เม็ด1เม็ดนะครับ2เม็ด หลุดแล้ว ทีนี้เราดึงขึ้นมาปั๊บให้ค่อยๆจับในหมวกนะครับจับหมวกในหมวกเนี่ยด้านในนะครับ เรามาดูด้านนี้นี่เป็นสลักล็อกเขานะครับค่อยๆดึง ค่อยๆดึงค่อยๆง้างนิดนึงนะครับตรงสลัก เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นนิดนึงครับ ง้างนิดเดียวถ้าง้างออกอันนึงก็จะค่อยๆหลุดออกมาครับ เห็นไหมฮะ ค่อยๆไล่จากข้างใน มันหลุดง่ายครับ ถ้าเราจับเป็นมันจะหลุดออกง่ายต้องค่อยๆทำ ง้างสลักเขานิดนึงครับหลุดแล้ว ครับ เป็นชิ้นนะครับ3ชิ้นฟองน้ำเขา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างใน เป็นโฟมนะครับ แล้วก็ ตัวเชือกนะครับ คนที่สอนให้ใส่หมวกโดยการดึงเชือกสองด้านนี้นะครับร้านอื่นเขาแนะนำแต่ผมจะไม่แนะนำเพราะว่าหมวกกันน็อกส่วนใหญ่แล้วนะครับเชือกเขานะครับเห็นไหมฮะเขาเย็บมาถึงตรงนี้เห็นไหมเห็นได้ไหมครับเห็นได้ไหมครับแล้วตรงนี้เป็นฟองน้ำนะครับฟองน้ำ แล้วเขาไปซ่อนหมุดอยู่ข้างในเขาจะตีหมุด หมุดยึดกับไอ้เชือกตัวนี้ ฉะนั้นการที่คุณไปดึงยืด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 บ่อยๆนะครับ มันมีโอกาสที่ไอ้ตัวนี้จะหลุด แล้วทีนี้จะไปหาร้านซ่อมหมวกมันไม่มีใครทำให้นะครับ หายากนะครับบ้านเรานะครับ ผมเลยสอนวิธีการจับหมวก ผมจะจับอย่างนี้ แล้วก็ขยายขยายนะครับ เนี่ยผมจะสอนอย่างเงี้ย จับหมวก จับขยายอย่างเงี้ย เอามือนิ้วโป้งเราดัน แล้วเราสวมเข้าไปแล้วก็ค่อยเอานิ้วโป้งเราลูดออกนะครับ นี่ลูดออกขยายอย่างเงี้ย เพราะอะไรให้ขยายมันขยายได้ครับ หมวกอะมันเป็นไฟเบอร์พลาสติกไฟเบอร์นะครับ มันไม่พลาสติกที่เขาไปทำถังน้ำนะครับ ที่ว่าคุน้ำที่เอาไปเล่นสงกรานต์ไม่ใช่อย่างนั้น พวกนี้เป็นไฟเบอร์มีความยืดหยุ่นมีเหนียวกว่า ฉะนั้นโอกาสที่มันจะแตกมันจะกรอบอ่ะมันยากกว่าไอ้ตัวเชือกที่เราไปดึงอีกนะครับ ผมถึงแนะนำว่าให้ใช้นิ้วโป้งแล้วขยายเอาครับแล้วก็ค่อยลูดสวมเข้าไปลูดเอานะครับ อย่าไปกระชากไปดึง คนที่ดึงเนี่ยแหละครับเขาแนะนำร้านนู้นร้านนี้เขาแนะนำผมไม่แนะนำครับ เพราะมีโอกาสหลุด หมวกกันน็อกส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้มันผลิตพวกวัสดุมันผลิตจากเมืองจีนนะครับ มันมีโอกาสเสื่อมแล้วก็หลุดง่าย นะครับ